สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่เข้าช่อง Vantage Winn ครับผมวันนี้ตอนนี้เรากำลังอยู่ทริปท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ The Blue Sky เขาค้อนะครับผมก็บรรยากาศก็จะแบบอารมณ์ประมาณนี้ครับ ตอนนี้นะเวลาตอนนี้ประมาณ 8:30 ละเมื่อเช้าไป ข้างบนมา อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้า
ทำไมมึงกินต้องมีเป็ดวะ นี่ไงนี่เหมือนบ้านเราเลยดิ
นี่ครับก็บรรยากาศทางเดินก็จะประมาณนี้เนาะวันนี้ก็คนก็ ค่อนข้างที่จะแน่นอยู่พอสมควร นี่ครับก็จะมีบ้านอะไรประมาณนี้อยู่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนนี้กันดีกว่า พาไปที่ วิวข้างบนเนิน360องศาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าวกัน ไป กัน ก็จะเห็นว่า เนี่ยครับทางเดินก็จะเป็นเนินขึ้นทางภูเขาทั้งหมดเลยนะครับจากนี้ แล้วก็จะเป็น บรรยากาศข้างบน บรรยากาศคือแดดวันนี้แดดดีมากครับแดดไม่ได้ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ แต่วันนี้เสียดายตรงที่ วันนี้มันไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่ มัน เพราะด้วยความที่ว่าวันนี้แบบ ฝนลงหนัก ต้องขออภัยในเรื่องเสียงลมด้วยนะครับ แต่วันนี้ลมเย็นดีจริงๆ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิว 360 องศา เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน แล้วก็ รู้สึกจะมีจัดงานแต่งที่นี่ด้วยนะครับ มีพรีเวดดิ้งด้วยต่างๆด้วย มา เราขึ้นไป ชั้นบนกัน มาเดี๋ยวก็เริ่มเลยก่อน นี่ครับ วิวก็จะประมาณนี้แหละหน้าตาวิวประมาณนี้แหละ เนาะ ก็ <coughs> ถือว่าบรรยากาศดีครับ อากาศดีแล้วก็ท้องฟ้าเปิดด้วยแสงก็ดีด้วย เมื่อเช้าขึ้นไปก็แบบเป็นแสงแบบแสงทะลุ เมฆออกมา สาดลงมาเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูแล้วกันในคลิปนะ ลมแรงมากครับวันนี้ลมแรงจริง อาจจะเข้าในเสียงไมค์ตัวนั้นหน่อยนึงนะครับ ก็มีแผนต่อไปว่าอาจจะไป สถานที่อื่นต่อในช่วง สายๆเนี่ยครับแล้วก็วันเสาร์คงตีรถกลับเข้า กรุงเทพมหานคร ก็เดี๋ยวเราค่อยๆคลิป ใช้ไปก่อน บรรยากาศก็อาจจะเหมือนอยู่ที่ เมืองนอกนิดนึงแต่ก็ สักที่หนึ่งอ่ะ แต่ตรงนี้คือมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ คือ ผมก็มองว่าการที่เราใช้อุปกรณ์ให้มันครบ ได้เต็มประโยชน์นี้จะได้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในที่ เขาเรียกว่าเป็นส่วนของ ห้องพัก มันทั้งหมดน่าผมว่าน่าจะมากกว่า10ตึกได้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันนะแป๊บนึง โอเค ก็รูปเราประมาณหน้าตาแบบวันนี้ครับผมประมาณนี้นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนแล้วกัน โอเคครับเราก็ทานข้าวเสร็จหมดละตอนนี้ก็ กำลังเดินชมสวนเนาะ ของ Blue Sky ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ เราเดินลงกันเถอะไป แดดดี ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับเป็นสวนแล้วก็มี ปราสาทมีอะไรให้เรา ไปกันต่อดีกว่า อากาศก็เย็นดีอยู่เย็นดีมากๆต้นไม้ก็ ตอนนี้เราก็มาเดินเข้ามาในส่วนของสวนแล้วนะครับ สวนที่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับเดินค่อยๆเดินไป นี่มีดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเยอะแยะหมดเลย ดอกไม้สวยเยอะมากเลย เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปในแปลงแล้วก็ไปดูกันดีกว่า นี่ครับดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเต็มหมดแล้วก็มีน้ำพุอยู่ข้างหน้า นะน้ำพุตรงนี้ โอ้ แต่ถูกแล้ว โอเคไปเราเดินไปส่วนอื่นดีกว่า ตอนนี้ก็ยังใช้ iPhone 7 จับคู่กับ osmomobile3 อยู่นะครับ แต่ทีนี้มันก็ตอนนี้แบตก็เริ่มจะหมดละทั้งคู่เลย ก็เลยลองใช้งานดู ไปครับงั้นก็ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม เดี๋ยวผมขอไปเดินเที่ยวก่อนแล้วกันครับ ครับผมครับสวัสดีครับ